สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic นะคะและ Shiba Inu นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ยังคงเกาะติดตามสถานการณ์ราคาและข้อเสนอ ใหม่ๆนะคะสำหรับ Luna Classic และ Shiba Inu ค่ะก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะก่อนตัดสินใจซื้อนะคะอย่าลืมเสมอความรู้ความเสี่ยงและข่าวสารนะคะ เราไปดูสภาพตลาดกันสักเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้ตลาดก็เริ่มเขียวขจีนะคะวันนี้นะคะบิตคอยน์ตอนนี้ค่ะ วันนี้ก็ราคาล่าสุดของบิตคอยน์เรามาดูสักเล็กน้อยค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่ 27,000 นะคะ หลังจากเมื่อวานดันขึ้นมานะคะ เมื่อวานดันไปถึง 28,000 แล้วก็ย่อลงมานะคะ จะย่ออย่างต่อเนื่องหรือไม่นะคะ ช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีการดันขึ้นไปที่ 28,500 กว่านะคะวันนี้ดิฉันก็ติดตามข่าวในอเมริกานะคะ ก็มีการวิเคราะห์ว่านะคะในเชิงเทคนิคค่ะมีการวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคมันขึ้นสัญลักษณ์ ของการกลับตัวจะจริงหรือไม่ตรงนี้นะคะก็ต้องดูต่อไปว่าบิตคอยน์จะกลับตัวหรือไม่ เริ่มมีแรงซื้อเข้ามาหรือไม่นะคะ ถ้าเราดูจากสัญลักษณ์นะคะ ใน จอนี้จะเห็นว่ามันคล้ายๆ sideway นะคะ sideway ออกข้างนะคะเป็นการดูแบบราย week นะคะไม่ใช่รายวัน ราย week นะคะมันเริ่มยกตูดขึ้นเล็กๆนะคะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มันย่อลงมาพักและขึ้นต่อหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องดูต่อไปนะคะว่ามันจะใช่หรือไม่หรือมันเป็นแค่การขึ้นหลอกๆนี่ก็คือ ในส่วนของราคาค่ะมาดูในส่วนของนะคะวันนี้นะคะ วันนี้ก็พุ่งขึ้นไป 28,332 นะคะแล้วก็ดีดลงมา ในส่วน Luna Classic ก็บวกอยู่ที่ 2.4 ค่ะราคาล่าสุดอยู่ที่ 615 นะคะ Luna ก็มีการดันขึ้นไป 6 500 กว่านะ650 กว่านะคะแล้วก็ทุบลงมาลักษณะทรงของ Luna Classic ก็คล้ายๆกันนะคะเหมือนคล้ายๆจะวิ่งตาม Bitcoin อยู่นะคะ แรงอยู่ที่ 96 นะคะขยับ นะคะขยับขึ้นไปนะ ขยับลงมานะคะเมื่อวานนี้มากกว่านี้นะคะ ปริมาณการเทรดค่ะอยู่ที่ 17.39 นะคะมาดูในส่วนของ Shiba Inu กันบ้างค่ะ Shiba Inu อยู่ที่เท่าไหร่ค่ะราคาชิบะนะคะชิบะตอนนี้นะคะลบอยู่ที่ 7.7% นะคะ ชิบะยังคงวิ่งอยู่ในกรอบอยู่นะคะยังเล่น700กว่าอยู่นะยังไม่ไปไหนนะ แรงนะคะลำดับอยู่ที่17นะคะปริมาณการเทรดเริ่มเพิ่มขึ้นนะคะเริ่มเพิ่มเป็นหลักร้อยแล้วนะคะ 114.43 นะคะนี่ก็คือชิบะ เราไปดูในส่วนของข่าว สักเล็กน้อยนะคะช่วงนี้ก็มีกระแสข่าวออกมาเยอะเลยนะคะบริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกาเจ้าใหญ่ๆนะคะในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะรวมถึงกลุ่มให้บริการในเรื่องของการเงินนะคะกระจายออกมานะคะ ถ้าบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง 9 บริษัทค่ะที่ยื่นขอจดทะเบียนจำหน่าย spot นะคะน่าจะมีกลุ่มอื่นๆนะคะมายื่นขออนุญาตเช่นเดียวกันนะ สำหรับข่าวนี้ล่าสุดค่ะนะคะเมื่อประมาณปีที่แล้วนะคะ Microsoft Works นะคะมีบริษัทผู้ให้บริการหลายค่ายอยู่ค่ะยื่นขออนุญาตในเรื่องของการให้บริการ ในส่วนของกระเป๋าเงินคริปโตนะคะบางค่ายก็ได้รับอนุญาตไปแล้วนะคะ หนึ่งในนั้นนะคะก็มีข่าวเกี่ยวกับ Microsoft อยู่ด้วยค่ะแล้วมันก็เงียบหายไปนะคะ ตอนนี้มันก็กลับมามีข่าวอีกรอบนะคะว่านะคะ Microsoft ค่ะนะคะเขากลับ นะคะกลับมาให้บริการนะคะก็คือกลับมาให้บริการในเรื่องของนะคะกำลังที่จะนะคะสร้างกระเป๋าคริปโตนะคะแล้วก็กำลังจะสร้างบิตคอยน์นะคะตรงนี้ก็ต้อง ติดตามว่านะถ้าเกิดนะคะเขานะคะ มีการสร้างบิตคอยน์หรือมีการให้บริการบิตคอยน์มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะก็ จะทำให้ตลาดกลับมาเป็นกระทิงหรือไม่นะคะ เรามาดูในส่วนของอารมณ์นักลงทุนบ้างค่ะตอนนี้ก็ขึ้นมาที่50แล้วนะคะสำหรับบิตคอยน์นะคะ มาดูข่าวของ Luna Classic ค่ะวันนี้ค่ะข่าวของ Luna Classic ก็มีการแบ่งปันข้อเสนอนะคะที่ตอนนี้นะคะก็รอโหวตกันอยู่ก็คือ SAM นะคะ Six นะคะ Six Six SAM นะคะ Six SAM Law นะคะซึ่งข้อเสนอนี้น่าจะไม่ผ่านนะคะ ก็ต้องดูต่อไปเดี๋ยวขออ่านสักเล็กน้อยนะคะว่ากำลังทำงานเพื่อให้ กลับมาทำงานอีกครั้งนะคะ ปาวินสนะคะ เนื้อหาท่านนี้ก็มีการแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับ Six Six Sam กำลังทำงานเพื่อให้ ค่ะ Astroport นะคะกลับมาทำงานอีกครั้งใน Luna เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงสภาพคล่องที่ถูกบล็อกไว้นะคะวินในขณะที่เรากำลังทดสอบฟังก์ชันการทำงานทั้งหมดนะคะมันมีข้อเสนออันหนึ่งนะคะไม่รู้ว่าเรื่องเดียวกันหรือไม่นะคะเกี่ยวกับ Six Sam เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่ามันไม่ผ่านนะตอนนั้นนะเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะคะ นะคะเนื้อหานะคะดิฉันก็ไม่ได้ติดตามมาแต่ต้นนะคะเนื้อหานี้หมายถึง นะคะการทำงานโดยทั่วไปใน เรื่องอื่นนะคะที่เกี่ยวกับ Six Sam หรือว่านะคะเป็นข้อเสนอที่ มีการเปิดโหวตนะคะแต่ว่านะคะข้อเสนอนั้นยังไม่ผ่านนะคะ มาดูข้อเสนอนี้กันบ้างค่ะนะคะเนื่องจากมันมีข้อเสนอก่อนหน้านี้ของ USTC ในเรื่องของ800ล้านเหรียญปรากฏว่าข้อเสนอผ่านไปก็ติดประเด็นนะคะคนที่เป็นเจ้าของนะ แม้จะมีข้อเสนอผ่านแต่ก็ยังไม่มีการเผาใดๆทั้งสิ้นนะคะน่าจะเกิดความขัดแย้งหรือเกิดประเด็นของเจ้าของหรือคนที่เกี่ยวข้องกับ800ล้านนะคะ800นะคะล้าน USTC นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูนะคะอย่างนะคะเวกัสค่ะเขาก็ได้พูดถึงว่าตอนเนี้ย นะคะชัดเจนสำหรับฉันแล้วว่าชุมชนส่วนใหญ่ต้องการให้เงินทุนนี้หายไปก็คือการเผานั่นเอง เพราะชุมชนต้องการให้เผาแต่มันไม่สามารถเผาได้มันไม่รู้ว่าประเด็นอะไรนะคะตอนนี้นับตั้งแต่มีการผ่านข้อเสนอไปแล้วก็ยังไม่มีการเผาใดๆทั้งสิ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อเสนอนะคะเขาก็ยื่นเปิดอภิปรายนะคะเป็นเนื้อหาตามนี้นะคะก็เขาก็ให้กระเป๋าเงินมาด้วยนะคะเพื่อให้เป็นกระเป๋าเงินสำหรับบล็อกหรือนะคะหรือล็อกมันไว้นะคะก็เรียกว่าล็อกมันไว้ชั่วคราวเดี๋ยวเรามาดูนะคะดิฉันก็จะสรุปนะคะคงไม่ได้อ่านเนื้อหาทั้งหมดนะคะก็สรุปออกมาว่าเขาบอกว่านะคะข้อเสนอให้บัญชีดำนะคะก็ประมาณเหมือน นะคะสร้างเป็นบัญชีดำนะคะก็คือบัญชีที่ไม่ให้ใช้งานนั่นแหละนะคะประมาณนั้นนะคะดังที่หลายๆคนนะคะหลังจากได้รับการนะคะจัดการกับปัญหากระเป๋าเงิน800ล้านความคิดริเริ่มของฉันคือการใช้การ พูดเพื่อโน้มน้าวนะคะโน้มน้าวผู้ลงนามหลายฝ่ายให้ส่งเงิน800ล้านไปยัง CP หรือเผาโดยตรงหลังจากการถกเถียงกันมานะกันมากนะคะเป็นที่ชัดเจนว่าสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นพูดง่ายๆที่ผ่านมาแม้จะมีข้อเสนออนุมัติจากชุมชนแต่มันไม่เกิดผลเพราะไอ้เจ้าของไอ้คนที่เกี่ยวข้อง800ล้านไม่ส่ง นะคะ800ล้านไปนะคะพูดง่ายๆ800ล้านมันต้องผ่านการเซ็นของคน ผ่านการอนุมัติของคนค่ะแต่มันไม่มีคนอนุมัติให้ไปเผานะแม้จะผ่านการ โหวตแล้วแต่ก็ไม่มีคนเซ็นหรือคนดำเนินการให้ไปทำการเผาถ้าพูดง่ายๆนะคนที่มีบทบาทสำคัญที่จะต้องเซ็นให้เหรียญ800ล้านเหรียญเนี่ยไปเผามันไม่มีใครกล้าเซ็นค่ะเพราะเรารู้กันอยู่นะคะว่าไอ้800ล้านมันไปอยู่ในมือของใครก็ลองไปคิดดูมือของเชื้อราก่อนหลักค่ะนะคะกลุ่มนะคะผู้บริหารทีมเก่าอะนะคะเพราะ800ล้านน่ะมันมาจากเราไปทวงเงิน ทวงเหรียญคืนมาเพื่อเผาและเหรียญเหล่านั้นมันยังอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะมันอาจจะแปลเป็นเงินหรือไปทำอะไรแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้มันอาจจะเป็นแค่มูลค่าหลอกๆโชว์อยู่หรือเปล่านะคะเพราะถ้าส่งคืนมามันก็หมายความว่าอาจจะต้องไปซื้อคืนหรือเปล่ามันมีอยู่หรือเปล่าถ้าตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะนะมันก็คงจะมีอะไรสักอย่างถึงไม่ส่งเหรียญคืนมาถึงไม่เซ็นให้นะคะ ฉะนั้นเนี่ย ข้อเสนอนี้ก็เหมือนกับเปิดว่าโอเคมันไม่เผาไม่เป็นไรนะคะ ปัญหามันคือมันไม่มีคนจัดการไม่มีคนเซ็นไม่สมัครใจเซ็นเราก็ควรเอาเหรียญนั้น นะคะ ทิ้งเข้าไปในกระเป๋าเงินดำค่ะก็เหมือนกับทิ้ง เหรียญอะนะคะ เก็บไว้ในกระเป๋าดำของอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ค่ะรายละเอียดดิฉันคงไม่ได้ไปอ่านนะคะในเนื้อหานี้เขาก็พูดรายละเอียดมาเช่นเดียวกันและก็ประมาณว่าเขาก็ชี้แจงว่ามันนะคะน่าจะเกี่ยวข้องกับโดคอนหรือเปล่าคะโปรโตคอลนะคะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นกลุ่มของโดคอนดูแลกันอยู่นะคะเพราะเราส่งไปให้โดคอนดูเนี่ยนะคะส่งให้โดคอนไปทำงานในข้อเสนอโอซูนถูกไหมตอนนั้นนะโดคอนคงจะมีการนำเสนอว่าจะไปทำสิ่งนู้นสิ่งนี้นะเกี่ยวกับนะคะ นะคะก็คงจะนำเสนอว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างนะคะแต่ปรากฏว่าไม่ได้ทำนั่นเองนะคะ ก็ให้เราเข้าใจนะคะเนื่องจากไอ้800 ล้านไปอยู่ในเงื้อมมือของกลุ่มของโดคอนนะคะและโดคอนก็ติดคุกอยู่นะจะทำอะไรก็คงจะต้องหารือคุยกับโดคอนก่อนนั่นแหละนะคะคนที่นะคะเป็นนอมินีของโดคอนหรือถืออยู่หรือบริหารอยู่ก็คงไม่กล้าเซ็น ไม่กล้าเซ็นที่อนุมัติหรือไม่กล้าเซ็นให้เอาออกไปเผานะคะเพราะน่าจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างค่ะ ก็เลยมันก็เลยคาราคาซังอยู่ค่ะ ในส่วนของ ในส่วนของเวกัสก็เลยเสนอว่าถ้าอยากจะนะคะให้ดำเนินการต่อน่าจะนะคะ สร้างกระเป๋าเงินและเอาเหรียญนั้นดิฉันเชื่อว่า เวกัสน่าจะมีการคุยกับ ผู้บริหารโดคอนหรือไม่นะคะแล้วเลยเสนอทางออกมาแนวแบบนี้ไม่ให้เผาเก็บไว้ก่อน ไว้อยู่ในกระเป๋าดำ แทนไปก่อนนะคะเพื่อไม่ให้ชุมชนนะคะที่เสนอโหวตไปแล้วเนี่ยนะคะ ร้อนเป็นไฟไม่เผาสักทีเป็นอะไรไม่เผาก็เลยหาทางแก้มาทำแบบนี้แทนหรือเปล่านะคะนี่คือในมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะ นี่ก็คือข่าวที่เป็นประเด็นร้อนถกเถียงกันอยู่ในชุมชนในเรื่อง500 ล้านเมื่อไหร่จะเผาเมื่อไหร่จะเผานะคะมันก็คงจะปิด อยู่ปัญหาเก่า นะคะผู้มีอำนาจเก่าหรือผู้มีอิทธิพลเก่าๆนั่นเองนะคะหรืออำนาจเก่านั่นเองอำนาจเก่าของโดคอนนะคะ เขาไม่ส่งเหรียญคืนให้มันก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็ดูนะคะก็คงจะไม่ส่งอ่ะเพราะถ้าเผาไปแล้วเนี่ยเสียดายตายเลยถ้ามันกลับมา$1อีกแล้วก็เลยใช้หลักของการไม่ต้องเผาก็ได้นะคะให้ทิ้งไปที่กระเป๋าดำ เป็นเหมือนกับ นะคะก็คงจะให้ไปรอไว้ก่อนรอแก้ปัญหาก่อนนะคะถ้าเผาไปแล้วเดี๋ยวมันก็เอาคืนมาไม่ได้แล้วเพราะมันเผาไปแล้วนะคะนี่คือมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะเรามาดูข่าวของชิบะอินุกันบ้างค่ะข่าวชิบะอินุข่าวนี้ค่ะพูดถึงชิบะถูกเตือนถึง5ช่องทางหลอกลวงที่แตกนะคะข่าวนี้ก็เตือนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะเมื่อวานก็มีข่าวเตือนอย่างต่อเนื่องนะว่านะคะให้ระวังการหลอกลวงนะคะเนื่องจากนะมันก็จะมีในเหรียญที่ใช้บอกนะคะใช้ชื่อมันนะคะและก็ตามด้วยชื่ออื่นๆตามมานะคะไม่ว่าจะชิบะเรียมหรือชิหรือเหรียญอื่นๆค่ะเอาชื่อคล้ายๆกันแล้วก็ตามด้วยชื่อตัวอื่นหรือตัวหน้าตัวอื่นนะคะได้หมดเลยเขาก็เลยเตือนว่าโปรเจกต์ของชิบะมีแค่นะคะมีแค่กี่5โปรเจกต์เท่านั้นถ้าโปรเจกต์อื่นๆไม่เกี่ยวกับชิบะนะคะเพื่อป้องกันความเสี่ยงเดี๋ยวจะมาอ้างเกี่ยวกับชิบะ นะคะซึ่งเป็นข่าวเดียวกันกับเมื่อวานมาดูข่าวนี้ค่ะข่าวนี้พูดถึง3สิ่งที่ต้องจับตามองในระบบนิเวศชิบะสัปดาห์นี้ค่ะ3สิ่งคืออะไรสัปดาห์นี้เปิดตัวรับแนวโน้มที่ค่อนข้างดีในระบบนิเวศสกุลเงินดิจิตอลที่กว้างขึ้น โดยมูลค่าตลาดของคริปโตเริ่มนะคะรวมกันพุ่งสูงขึ้น 2.71% เป็น 1.25 ล้านล้านดอลลาร์ชิบะนะคะมีบทบาทเพียงเล็กน้อยในการฟื้นตัวในวงกว้างนี้โดยราคาปัจจุบัน ตรึงไว้ที่ 05 ตัว 7548 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นมากถึง 1.5% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะแนวโน้มชิบะที่น่าจับตามองนะการฟื้นตัวของราคาชิบะในปัจจุบันนี้ได้รับการสนับสนุนอย่าง เข้มข้นท่ามกลางปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นข้อมูลของ CoinMarketCap นะคะแสดงให้เห็นปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นมากกว่า 38% เป็น 103 นะคะก็คือ 100 ล้านนะคะ103ล้านนั่นเองนะคะแนวโน้มปริมาณการซื้อขายของ Coin นะคะ Meme Coin น่าจับตามองในสัปดาห์นี้เนื่องจากอาจเป็นการปูทางสำหรับทั้งเดือนนะคะปริมาณการซื้อขายเป็นตัววัดว่าโทเค็นการซื้อขายนะคะและขายในตลาดรองได้ดีเพียงใดโดยแสดงให้เห็นถึงสภาพคล่องโดยธรรมชาติของโทเค็นนะคะทั่วทั้งกระดานนะคะ การที่2ต้องติดตามแนวโน้มของอัตราการเผาไหม้ของชิบะใกล้ชิดแม้ว่าจะมีการส่งโทเค็นมากกว่า100ล้านโทเค็นไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้วในขณะที่เขียนรายงานของนะคะข้อมูลของชิบะ เรียมนะคะการเพิ่มขึ้น ในตัวชี้วัดนี้กลับกลายเป็นสีแดงเนื่องจากประสิทธิภาพก่อนหน้านี้ด้วยการเพิ่มอย่างรวดเร็วนะคะของการวัดอัตราการเผาของชิบะ เราอาจเห็นอุปทานบีบตัวนะคะซึ่งช่วยกระตุ้นการเติบโตของเหรียญมินในระยะสั้นนะคะนี่ก็คือข้อมูลนะคะความรู้สึกของชิบะเรียมนะคะสุดท้ายนี้แนวโน้มในระบบนิเวศชิบะเรียมก็นับ นะคะก็น่าจับตามองเช่นกันเนื่องจากสามารถกำหนดทิศทาง อันเป็นเอกลักษณ์สำหรับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะนี่ก็คือข่าวนี้ค่ะ มาดูข่าวนี้ค่ะความสำเร็จของชิบะบล็อกเชนธุรกรรมนะชิบะเรียมใกล้ 3.3 ล้านนะคะ stake บอนเกิน 27 ล้าน มาดูนะคะกิจกรรมของชิบะเรียมยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนื่องจากจำนวนธุรกรรมและบอนเดิมพันในเครือข่ายมีการเติบโตเล็กน้อยนะคะชิบะเรียมซึ่งเป็นบล็อกเชน layer 2ชิบะยังคงดำเนินการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในด้านต่างๆในธุรกรรมทั้งหมดกระเป๋าเงินและการวางเดิมพันนะคะมูลค่าซื้อขาย 3.3 ล้านล้านในเวลาปัจจุบันชิบะเรียมใกล้จะมีธุรกรรมถึง 3.3 ล้านธุรกรรมแล้วนะคะจากข้อมูลจากชิบะสแกมจำนวนธุรกรรมทั้งหมดนะคะเครือข่ายอยู่ที่ 3.28 ล้านล้านนะคะขออภัยหลักนะคะไม่ใช่ล้านล้าน จำนวนของชิบะเรียมนับธุรกรรม 3 ล้านเมื่อวันที่ 22 กันยายนดังนั้นจึงแนะ นำว่า Shibarium ประมวลผลนะคะอยู่ที่ 200,000 กว่านะคะใน 9 วันนะคะตัวเลขดังกล่าวนะคะต่ำกว่าเมื่อเทียบกับความสำเร็จในช่วงกลางเดือนกันยายนซึ่งมีการประมวลผลธุรกรรมมากกว่า 560,000 นะคะรายการใน 72 ชั่วโมงนอกจากนี้จำนวนธุรกรรมรายวันของ Shibarium ก็ลดลงอย่างมากเช่นเดียวกันนะคะนี่ก็คือข้อมูลนะคะที่อยู่นะคะใหม่มากกว่า 5,000 แห่งโต้ตอบ Shibarium ใน 17 วันนะคะเดิมพันกระดูกก็ 27.2 นะคะนี่ก็คือข่าวนี้นะคะไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะคะข่าวนี้พูดถึงชิบะขายหมดหรือยังนะคะ 425 พันล้านย้ายบน นะคะ Coinbase ค่ะธุรกรรมล่าสุด Ethereum แสดงให้เห็นว่าโทเค็นชิบะจำนวน 400 นะคะ 425 นะคะพันล้านโอนไปยัง Coinbase ค่ะนะคะท่านั้นมาดูนะคะ 425 โอนไปที่ Coinbase นะคะน่าจะขายทยอยขายกันไปบ้างแล้วหรือไม่นะคะซึ่งมีมูลค่าประมาณ 3.2 ล้านดอลลาร์นะคะ ชิบะเป็นหัวข้อข่าวเกี่ยวกับประสิทธิภาพราคาล่าสุดนะคะตามข้อมูล Real Time ราคาปัจจุบันของชิบะคือนะคะ05ตัว755เนี่ยแม้ว่าโทเค็นจะอยู่ในวิถีขาขึ้นแต่ก็เข้าใกล้ แนว นะคะต้านที่สำคัญที่ 50 EMA สิ่งนี้นำไปสู่การคาดเดาว่าวาฬบางตัวอาจจะขนถ่ายการถือครองของพวกเขานะคะธุรกรรม ที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับการโอนโทเค็นชิบะจำนวน 425 พันล้านโทเค็นจากกระเป๋าเงินที่ไม่รู้จักนะคะไปยัง Coinbase แม้ว่าเงิน 3.2 ล้าน เหรียญสหรัฐอาจไม่ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อสภาพคล่องโดยรวมของชิบะ แต่ก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นนี่เป็นส่วนหนึ่งของแนวโน้มที่ใหญ่กว่าหรือไม่ที่ว่าวาฬขายทรัพย์สินของตนอย่างเข้ม นะคะเข้มข้นนะคะนี่ก็คือในเชิงเทคนิคนะคะ ที่มีการวิเคราะห์กันไปดูข่าวสุดท้ายค่ะวันนี้ก็มาสั้นๆนะคะสำหรับข่าวชิบะนะคะนี่คือวิธีที่ชิบะพัฒนาไปสู่คู่แข่งบล็อกเชนที่จริงจังนะคะเป็นข่าววันที่2นะคะ ชิบะซึ่งเดิมพันเป็นเหรียญมีมกำลังพัฒนาไปสู่คู่แข่ง ด้านบล็อกเชนที่จริงจังด้านการเปิดตัว Shibarium นะคะบล็อกเชน Shibarium นะคะเป็นเครือข่าย Layer 2สำหรับระบบนิเวศชิบะท่ามกลางกระแสข่าวลือเกี่ยวกับการเปิดตัวล่าสุดของ Coin นะคะ Rabbit นะคะซึ่งเป็นโปรโตคอลการให้ยืมคริปโตนะคะถ้าอ่านภาษาอังกฤษอะไรผิดต้องขออภัยนะคะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเครือข่าย Layer 2โดยเน้นถึง คุณประโยชน์นะคะที่สนใจนะคะนี่ก็คือข้อมูลในทวิตนั่นเอง Coin นะคะ Coin Ripbit นะคะซึ่งน่าจะเป็นผู้ให้บริการใหม่ของบล็อกเชน Shibarium ซึ่งใช้งานได้มาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ได้มีเวอร์ชันเบต้าที่เปิดตัวเพื่อการทดสอบเมื่อต้นปีนี้ และเวอร์ชันที่ใช้งานจริงจังเริ่มทำงานในเดือนสิงหา นักพัฒนา Shibarium ระบุว่าจุดสนใจหลักของเครือข่ายอยู่ที่แอปพลิเคชันเกม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคโทเค็นที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ NFT ซึ่งยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ประโยชน์ของ Shibarium นอกเหนือจากข้อดีแล้ว การบูรณาการเทคโนโลยี Layer 2 และ Shibarium ยังได้รับการตั้งค่าให้ช่วยนะคะเพิ่มปริมาณงานได้อย่างมาก ทำให้สามารถขยายขนาดโครงการได้อย่างราบรื่น แม้ว่ารายละเอียดที่แม่นยำเกี่ยวกับการเพิ่มความเร็วในการทำธุรกรรมยังไม่ได้รับการเปิดเผยแต่ความคาดหวังก็คือผู้ใช้สามารถตั้งนะคะ Shibarium นะคะมอบนะคะแผ่นปลอมสำหรับนักพัฒนาในการปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์โดยการสร้างแอปพลิเคชันแบบกระจายอำนาจนะคะการเปิดตัว Shibarium ถือเป็นการเป็นก้าวสำคัญนะคะช่วยเพิ่มความสามารถในการขยายขนาดและประโยชน์ใช้สอยของเครือข่ายและช่วยวางตำแหน่งชิบให้เป็นโครงการที่จริงจังในพื้นที่บล็อกเชนโดยการจำกัดแฮกเหรียญมิมออกไป ในขณะที่ Shibarium ยังคงได้รับแรงผลักดันการเห็นว่ามันส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศชิบะและพื้นที่บล็อกนะคะที่กว้างขึ้นจะน่าสนใจอย่างไรนี่ก็คือข่าวของ Shibarium นะคะในส่วนของชิบะเราไปดูข่าวของนะคะข่าวของ Baby Doge สักเล็กน้อยนะคะมีอะไรเคลื่อนไหวบ้างนะคะ Baby Doge ก็ยังคงเป็นข่าว AI อยู่นะคะตอนนี้ก็ยังคงรณรงค์เรื่อง AI อยู่ไม่มีอะไรเดทสำหรับ Baby Doge ก็ยังช่วง 13 ชั่วโมงก็เป็นเรื่องของ Baby Doge นะคะเรื่องนะคะให้ชุมชนไปนะคะทดสอบทดลองใช้ค่ะนะคะก็มีกิจกรรมให้ทำนั่นเองนะคะก็นะคะกิจกรรมก็จะให้เป็นพวกรางวัลเหรียญนะคะ NFT นะคะใครสนใจ Baby Doge ก็ลองไปสร้างกันดูอันนี้ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้ที่เกี่ยว ชิบะอินุ Luna Classic และ Baby Doge นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าสะกดภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมร่วมกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะคะและก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นและกดติดตามกด Subscribe นะคะขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกนะคะการกดไลค์นะคะวันนี้ก็คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะดิฉันจะปิดท้ายด้วยคำเตือนนะคะ